มีบางช่วงของชีวิตที่คุณเงียบลงพอจะได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ใช่เสียงของตัวเอง เสียงที่ไม่ดัง ไม่เร้าใจ แต่นุ่มลึกราวกับมาจากใจของโลกใบนี้ มันอาจมาในรูปของเหตุการณ์เล็กๆที่พอดีเกินบังเอิญ รอยยิ้มของใครบางคนที่คุณไม่รู้จัก หรือคำพูดธรรมดาที่ทำให้หัวใจนั้นอบอุ่นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งหมดนั้นคือเสียงของพลังที่คุณเคยส่งออกไปได้กลับมาทักทายคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะพลังที่ออกจากหัวใจที่บริสุทธิ์ไม่เคยหายไปไหน มันเพียงเดินทางไกลผ่านผู้คน ผ่านความเปลี่ยนแปลง ผ่านกาลเวลา และในวันที่คุณนิ่งพอ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงมันสะท้อนกลับมา ในรูปแบบที่ละเอียดและอ่อนโยนกว่าตอนที่คุณส่งมันออกไป โลกกำลังพูดกับคุณ แต่ไม่ใช่ด้วยคำพูด มันพูดด้วยคลื่นเดียวกันที่คุณเคยเปล่งออกไปจากหัวใจ คลื่นนั้นกำลังกลับมาหาคุณ พร้อมความหมายใหม่ เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่คุณเคยให้ยังคงเดินต่ออยู่ในสนามของจักรวาลจริงๆ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่นักรบจะต้องเปลี่ยนจากผู้ส่งมาเป็นผู้ฟัง เพราะทุกพลังที่แท้จะกลมสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมันได้สะท้อนกลับสู่ใจของผู้ให้ มีบางจังหวะในชีวิตที่โลกเหมือนพูดกับคุณโดยไม่ต้องใช้คำ ไม่มีประโยค ไม่มีภาษาใดๆ แต่คุณรู้ได้ทันทีว่านี่คือคำตอบ มันอาจเป็นวันธรรมดาที่อยู่ดีๆ ก็มีลมพัดเฉียงมาทางเดิม หรือเพลงที่ดังขึ้นพอดีตอนที่คุณคิดถึงใครบางคน หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนคุณเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้บังเอิญอีกต่อไป นั่นแหละ คือภาษาของพลังที่คุณเคยส่งออกไป โลกกำลังพูดกับคุณ ผ่านรูปแบบที่คุณเข้าใจได้ในใจ ไม่ต้องผ่านเหตุผล ไม่ต้องผ่านตรรกะ แต่ตรงเข้าสู่คลื่นเดียวกันที่คุณเคยสร้างไว้ เพราะเมื่อพลังหนึ่งเริ่มสั่นออกไปจากใจที่บริสุทธิ์ จักรวาลจะรับรู้จังหวะนั้นทันที และจะเริ่มพูดกลับในภาษาที่ไม่ต้องตีความ ภาษาของการตรงกันในพลัง ภาษาของเหตุบังเอิญที่ต่อเนื่องจนกลายเป็นความหมาย คุณอาจสังเกตเห็นว่าสิ่งที่คุณเคยขอไว้เริ่มกลับมาในรูปแบบใหม่ หรือความตั้งใจที่เคยปล่อยออกไป เริ่มเติบโตผ่านมือคนอื่น และแม้แต่ความรักที่เคยให้ไว้เงียบๆ กลับมาในรูปแบบของความอบอุ่นที่คุณไม่ได้คาดคิด ทั้งหมดนั้นคือบทสนทนาระหว่างคุณกับจักรวาล ไม่ใช่การพูด ไม่ใช่การขอ แต่คือการแลกเปลี่ยนที่ละเอียดกว่าคำพูดทุกคำ และคุณจะรู้ได้เองว่า โลกกำลังพูดกับคุณ ไม่ใช่เพราะคุณตั้งใจฟัง แต่เพราะคุณนิ่งพอที่จะได้ยินภาษานั้น ภาษาที่หัวใจเท่านั้นจะเข้าใจ ภาษาของพลังที่คุณเคยส่งออกไป วันที่ สองร้อยสิบห้า เมื่อโลกเริ่มพูดกลับด้วยภาษาของพลังที่คุณเคยส่งออกไป เพราะทุกพลังที่คุณเคยให้จะกลับมาในรูปเสียงสะท้อนที่อ่อนโยนที่สุดจากจักรวาล ในตอนแรกที่คุณเริ่มให้ คุณอาจเชื่อว่าการให้นั่นคือการส่งบางสิ่งออกไป คำพูดดีๆ การช่วยเหลือ การลงมือทำ หรือพลังงานบางอย่างที่คุณอยากเห็นมันงอกงามในโลกนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เสียงสะท้อนของโลกนั้นจะเริ่มกลับมาหาคุณ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการให้ที่แท้ไม่ใช่การส่งออกเพียงด้านเดียว แต่มันคือการหมุนเวียนของพลังชีวิต พลังที่คุณเคยส่งออกไปไม่ได้จบเมื่อออกจากมือคุณ มันยังคงเดินทางผ่านผู้คน ผ่านเหตุการณ์ ผ่านความเงียบ แล้วค่อยๆกลับมาหาคุณในรูปแบบที่ละเอียดกว่าเดิม บางครั้งมันกลับมาในรูปของความอบอุ่นในใจ บางครั้งมาในรูปของบทเรียนที่ทำให้คุณนั้นเติบโต หรือบางครั้งมาในรูปของความสงบที่บอกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกแล้ว เสียงสะท้อนนั้นค่อยๆทำให้คุณรู้ว่าแท้จริงแล้วการให้ไม่ได้ทำให้คุณลดลงเลย แต่มันเปิดทางให้พลังใหม่นั้นไหลกลับเข้ามาในรูปที่เหมาะกับคุณที่สุด คุณเริ่มมองเห็นว่าพลังแห่งการให้ไม่ได้เป็นเส้นทางตรง แต่มันคือวงกลมของจักรวาล ทุกครั้งที่คุณส่งออกไปจากใจที่บริสุทธิ์ จักรวาลจะปรับจังหวะแล้วสะท้อนกลับมาในคลื่นเดียวกัน เพียงแต่กลับมาด้วยความเข้าใจใหม่ คุณอาจเคยให้เพราะอยากช่วย แต่วันหนึ่งคุณจะรู้ว่าการให้ที่ลึกที่สุด คือการปล่อยให้สิ่งนั้นได้เติบโตในแบบของมันเอง คุณอาจเคยให้เพราะอยากเห็นผล แต่เมื่อเสียงสะท้อนเริ่มกลับมา คุณจะเข้าใจว่าผลที่แท้ คือการที่หัวใจของคุณนั้นยังเปิดอยู่ แม้ไม่ได้รับอะไรตอบแทน นี่แหละคือช่วงเวลาที่ผู้ให้เริ่มกลายเป็นผู้ฟัง และการให้ที่เคยออกจากเจตนา กลายเป็นการไหลเวียนของจักรวาลที่คุณเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องรอผล แค่เปิดใจให้พลังที่คุณเคยให้ ได้กลับมาสร้างคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาดูเทคนิค สาม เทคนิคของนักรบ ฟังเสียงสะท้อนของพลัง โดยไม่ต้องตีความ เทคนิคที่หนึ่ง ฟังด้วยใจไม่ใช่ด้วยหู การฟังเสียงสะท้อนของจักรวาล ไม่ได้หมายถึงการรอฟังคำพูดหรือสัญญาณพิเศษ แต่มันคือการฟังจังหวะของพลัง เหตุการณ์เล็กๆ ที่เริ่มเรียงกันอย่างมีนัยยะ ความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผล หรือความสงบที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณยอมปล่อย วิธีการฝึกทุกวันให้เงียบสักห้านาที หลับตาแล้วถามตัวเองว่า วันนี้โลกพูดอะไรกับฉันผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง ไม่ต้องคิดหาคำตอบ แค่รู้สึกว่าอะไรเด่นขึ้นมาในใจ หากมีภาพ เสียง หรือความทรงจำบางอย่างแวบมา ให้ยิ้มเบาๆ แล้วกลับมาหายใจ ตัวอย่าง วันนี้คุณตั้งใจให้คำแนะนำใครบางคนด้วยความจริงใจ แต่เขาอาจไม่ตอบกลับ แล้วระหว่างวันคุณกลับได้รับข้อความปลอบใจจากอีกคนโดยไม่คาดคิด สิ่งนั้นอาจเป็นเสียงสะท้อนที่บอกว่า พลังของคุณยังหมุนเวียนอยู่ในรูปแบบใหม่เสมอ เทคนิคที่สอง ปล่อยเสียงผ่านโดยไม่ต้องครอบความหมาย เสียงสะท้อนของพลังไม่ได้มาเพื่อให้คุณวิเคราะห์ แต่มาเพื่อให้คุณรู้สึกถึงการไหลกลับของจักรวาล ยิ่งคุณรีบแปล คุณจะยิ่งปิดช่องทางการรับรู้ วิธีการฝึก เมื่อเจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่ามันอาจเป็นสัญญาณ ให้สังเกตแค่พลังของมัน อ่อนโยน เข้มข้น เงียบ หรือเคลื่อนไหว แล้วพูดเบาๆในใจว่า ฉันรับรู้แล้ว หยุดตรงนั้นโดยไม่พยายามหาว่ามันคืออะไร ตัวอย่าง คุณอาจเห็นเลขซ้ำ หรือได้ยินคำพูดบางอย่างซ้ำๆ แทนที่จะตีความให้เพียงรับรู้ว่า พลังนี้กำลังย้ำบางอย่างกับฉัน และกลับมานิ่ง คุณจะเริ่มรู้ว่าพลังต้องการให้คุณอยู่กับจังหวะนี้ ไม่ใช่รีบเข้าใจมัน เทคนิคที่สาม เปลี่ยนจากผู้ฟังเป็นผู้สะท้อนกลับด้วยพลังที่นิ่งกว่าเดิม เมื่อคุณเริ่มฟังพลังของโลกได้จริงๆ อย่าหยุดที่การฟัง แต่ให้สะท้อนกลับด้วยพลังที่บริสุทธิ์กว่าเดิม ไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือการอยู่ด้วยจิตที่เปิดและนิ่งกว่าเมื่อวาน วิธีการฝึก เมื่อรู้ว่าโลกกำลังพูดกับคุณ ผ่านเหตุการณ์หรือคน ให้ตอบกลับด้วยพลังที่สงบ เช่น การขอบคุณในใจ การหายใจลึก หรือการไม่ตอบกลับทันที ยิ่งคุณนิ่ง พลังที่สะท้อนกลับจากคุณจะยิ่งบริสุทธิ์ ตัวอย่าง ใครบางคนอาจพูดแรงกับคุณในวันที่คุณเหนื่อย แทนที่จะตอบโต้ ลองหายใจหนึ่งครั้ง แล้วพูดในใจว่า นี่คือเสียงสะท้อนของพลังที่ฉันเคยส่งออกไป วันนี้ฉันจะสะท้อนกลับด้วยพลังที่เบากว่าเดิม โลกจะรับรู้และวงจรของพลังจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเอง สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ฟังด้วยใจไม่ใช่ด้วยหู การฟังเสียงสะท้อนของจักรวาล ไม่ใช่การรอฟังคำพูดหรือสัญญาณพิเศษ แต่คือการฟังจังหวะของพลัง เหตุการณ์เล็กๆ ที่เริ่มเรียงกันอย่างมีนัยยะ หรือความรู้สึกสงบที่เกิดขึ้นทันที หลังจากที่คุณยอมปล่อย เทคนิคที่สอง ปล่อยเสียงผ่านโดยไม่ต้องครอบความหมาย เสียงสะท้อนของพลังไม่ได้มาเพื่อให้คุณวิเคราะห์ แต่เพื่อให้คุณรู้สึกถึงการไหลกลับของจักรวาล เทคนิคที่สาม เปลี่ยนจากผู้ฟังเป็นผู้สะท้อนกลับด้วยพลังที่นิ่งกว่าเดิม เมื่อคุณฟังพลังของโลกได้จริงๆ อย่าหยุดที่จะฟัง แต่ให้สะท้อนกลับด้วยพลังที่บริสุทธิ์กว่าเดิม ไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือการอยู่ด้วยจิตที่นิ่งกว่าเมื่อวาน การฟังเพื่อเห็นว่าโลกไม่เคยเงียบ การปล่อยเพื่อให้พลังสะท้อนกลับโดยไม่ถูกครอบด้วยความหมาย การสะท้อนเพื่อให้ทุกคลื่นที่กลับมาจากจักรวาลกลายเป็นคลื่นที่บริสุทธิ์ยิ่งกว่าเดิม และเมื่อคุณฟังได้โดยไม่ต้องตีความ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าจักรวาลไม่เคยพูดกับคุณด้วยคำ มันพูดด้วยพลังเดียวกันที่คุณเคยให้ไป แต่เพียงตอนนี้มันกลับมาด้วยความนุ่มลึกกว่าที่เคย คุณได้เรียนรู้ที่จะฟัง ฟังโลกที่พูดกลับมาด้วยภาษาของพลัง ฟังเสียงที่ไม่ได้มาอยู่ในรูปของคำพูด แต่ในจังหวะของเหตุการณ์ ความบังเอิญ หรือความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า พลังที่คุณเคยให้ไม่ได้หายไปไหน มันยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในโลก ผ่านมือ ผ่านหัวใจ ผ่านชีวิตของใครอีกหลายๆคน และในที่สุดคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า สิ่งที่คุณปล่อยออกไปนั้น เริ่มเดินทางไปไกลกว่าที่คุณคาดคิด บางครั้งมันเติบโตในรูปแบบที่คุณไม่รู้จัก บางครั้งมันกลับมาในทางที่คุณไม่เข้าใจ และบางครั้งมันอาจกลายเป็นสิ่งที่ดูไม่ใช่ของคุณเลย และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่แท้จริงของการปล่อย เพราะพลังที่เกิดจากหัวใจบริสุทธิ์ไม่ใช่พลังที่เราจะควบคุมได้ มันต้องได้รับอิสระที่จะเติบโตเอง แม้เส้นทางนั้นจะต่างจากสิ่งที่คุณเคยฝันไว้ คุณได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยครั้งที่สอง ไม่ใช่การปล่อยจากมือ แต่คือการปล่อยจากใจ ปล่อยให้สิ่งที่คุณเคยสร้างได้มีชีวิตของมันเอง ได้ล้ม ได้ลุก ได้เปลี่ยนรูป โดยไม่ต้องเป็นภาพที่คุณเคยวาดไว้ และในความไม่คาดคิดนั้นเอง จักรวาลจะเริ่มเผยให้คุณเห็นว่า พลังที่แท้จริงไม่เคยอยู่ในความสมบูรณ์แบบ แต่มันอยู่ในความมีชีวิตของสิ่งที่ยังขยับ แม้คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะบางครั้งหน้าที่ของนักรบ ไม่ใช่การควบคุมให้พลังเป็นไปตามใจ แต่มันคือการยืนอยู่ตรงนี้ด้วยใจที่สงบพอ ที่จะยอมให้พลังนั้นได้เป็นของจักรวาลจริงๆ พบกันวันที่ สองร้อยสิบหก เมื่อพลังเริ่มเดินทางไปในทางที่คุณไม่ได้วางไว้ เพราะสิ่งที่เกิดจากหัวใจบริสุทธิ์ต้องได้รับอิสระแม้มันจะเติบโตต่างจากที่คุณหวัง